วันนี้ผมก็เลยจะมาสร้างแมปครั้งแรกนะครับของ Free Fire Max นะครับคือตอนนี้ผมมีคอนเซปต์ในใจแล้วว่าผมจะสร้างเป็นประมาณไหนนะทุกคนนะครับคือผมจะทำเป็นแนวเขาวงกตนะครับที่จะทำ มีเรื่องมีเรื่องอันนี้แบบงงจริงผมบอกเลยตอนลงมาเล่นอ่ะงงจริงครับทุกคนคือเมื่อกี้ดูข้างบนแบบพอได้นะแต่พอลงมาเล่นแล้วแบบโอ้โหมันงงจริงนะครับเอาอีเหี้ยตันโอเคครับทุกคนนะฮะตอนนี้เสื้อผมก็พร้อมจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนี่เลย
ใช่ครับอืม
เพิ่งมานะครับเสื้อจารทีมนะทุกคนนะครับข้างหลังเป็นอย่างนี้นะฮะอ่าโชว์ดิ
แน่
เออโหสีแม่งเด่นจริงนะคือแบบเวลาใส่ออกข้างนอกสียังเด่นแบบควรน่ามองมาก
อืม แล้วผ้าแบบนุ่มด้วยผ้านุ่ม
ใช่คือผ้าใส่สบายนะทุกคนนะใส่นอนใส่เล่นเป็นผ้าที่ใส่สบายมากนะทุกคนนะก็ตัวนี้มีแค่สองร้อยห้าสิบตัวเท่านั้นนะครับรวมทุกไซส์นะทุกคนใครสนใจสั่งซื้อนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะทุกคนนะครับเพจจารทีมแอนด์อุมอิบช็อปนะทุกคนตัวละสี่ร้อยเก้าสิบบาท
ใช่ ราคาเท่าไหร่ครับ เฮ้ย
เออ
ถูกมาก
ถูก
รวมส่งใช่ไหม
แล้วรวมส่งบวกห้าสิบ
อ๋ออ๋อ
ค่าส่งบวกห้าสิบอ่าก็ใครสนใจนะทุกคนนะครับมีจำนวนจำกัดนะทุกคนไปสั่งซื้อก็ได้นะครับเปิดขายแล้วอ่าถ้าหมดหมดแล้วหมดเลยนะ
ใช่หมดแล้วหมดเลยนะ
เออก็เฮ้ยดีนะคุณภาพดีเยี่ยม
ผมผมว่าใกล้หมดแล้วแหละเนี่ยปล่อยคลิปนี้ไปใกล้หมดแล้วแหละ
ใช่ใช่เพราะว่าตอนนี้เปิดจอเรียบร้อยนะทุกคนนะไปสั่งซื้อได้เลยนะทุกคนโอเคแล้วเจอกันครับสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้พี่ก็แบบว่าเข้ามาใน Free Fire Max ครั้งแรกนะทุกคนนะฮะเขาบอกว่ามันมีระบบใหม่มานะทุกคนนะครับซึ่งเป็นระบบ คราฟแลนด์ นะทุกคนนะฮะซึ่งไอตัว คราฟแลนด์ ตัวนี้นะทุกคนนะครับคือเราเนี่ยสามารถสร้างแมปได้แล้วก็เราอะสามารถเลือกแมปของคนอื่นที่สร้างไว้เนี่ยมาเล่นได้นะทุกคนวันนี้ผมก็เลยจะมาสร้างแมปครั้งแรกนะครับของ Free Fire Max นะครับคือตอนนี้ผมมีคอนเซปต์ในใจแล้วว่าผมจะสร้างเป็นประมาณไหนนะทุกคนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูก่อนแล้วกันนะครับว่าไอ้ คราฟแลนด์ เนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงนะฮะนี่เลย คราฟแลนด์ จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะทุกคนซึ่งมันจะมีแมปนะครับทุกคนให้เล่นเยอะมากมายนะครับแต่ว่าเราไม่สามารถดูตัวอย่างแมปได้นะทุกคนนะฮะคือเราเนี่ยสามารถดูความฮอตของแมปได้นะทุกคนนี่นะครับเห็นปะคือมันจะมีอันดับบอกเลยนะทุกคนนะฮะแล้วก็มันจะมีชื่อของคนสร้างแมปไว้ด้วยนะทุกคนชื่อตรงนี้นะฮะเนี่ยเห็นปะรหัสแผนที่เราสามารถ copy แล้วก็เอาไปค้นหาได้นะทุกคนนะครับเนี่ยครับทุกคนนะฮะอันนี้ก็จะเป็นโหมด สี่ วี สี่ นะครับทุกคนนี่ครับ คือเราสามารถกดตรงนี้แล้วก็กดดาวนะทุกคนแล้วก็กดสร้างห้องได้เลยนะครับถ้าเกิดใครจะสร้างแมปนะกดตรงนี้นะทุกคนเกาะในฝันนะครับกดเข้าไปมันก็จะโหลดเข้ามาในพื้นที่ที่เราต้องการสร้างแมปนะทุกคนซึ่งตอนแรกที่ผมโหลดเข้ามาแมปมันเต็มเลยเว้ยแต่ว่าผมเคลียร์ไปนะครับผมกดตรงนี้แล้วก็กดเคลียร์กดถังขยะออกไปนะทุกคนซึ่งแบบโอ้โหเนี่ยเห็นป่ะพื้นที่ว่างเนี่ยคือเราสามารถสร้างแมปได้นะทุกคนคือเราจะดีไซน์แบบไหนก็ได้เว้ยไอ้ตรงธงแดงๆตรงนู้นก็คือตรงที่คนเกิดนะทุกคนนะฮะก็จะมีเนี่ยเห็นปะมีสองฝั่งนะครับเกิดคนละฝั่งเนี้ยคือเราจะสร้างเป็นแบบเป็นบ้านเป็นอะไรก็ได้นะทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาสร้างนะครับทุกคนนะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่จะไปรับชมกันนะทุกคนเดี๋ยวขอรีวิวอะไรสักนิดนึงนะฮะ โอเคครับทุกคนนะฮะก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันทุกคนนะฮะเดี๋ยวมารีวิวของใหม่ของ ฟรีไฟ สักนิดนึงนะทุกคนเป็นของที่จะเข้ามาเร็วๆนี้นะทุกคนนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้างนะฮะอ่ะ โอ้ยโคตรเท่นี่ครับทุกคนนะฮะอันแรกเลยนะทุกคนเป็นทางด้านปืน เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ Wave Breaker นะครับเป็น skin ระดับ Epic นะครับค่าสถานะปืนเนี่ยคือเพิ่มอัตราการยิงแล้วก็เจาะเกราะสองนะครับลบความเร็วการเคลื่อนที่หนึ่งนะทุกคนก็เป็นปืน sniper ที่จะเข้ามาเร็วๆนี้นะทุกคนนะเมื่อกี้ก็เห็นกันแล้วนะอ่ะทุกคนเวลาถือก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเห็นปะออกไปแนวทางญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึงนะครับทุกคนซึ่งแบบสวยมากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันครับทุกคนชิ้นต่อไปนะทุกคนก็จะเป็นชุดนินจานะครับนะเป็นชุดนินจาผู้หญิงนะครับเห็นปะข้างหลังเป็นผ้าคลุมนะครับนึกถึงเรื่องแบบ Attack on Titan อะไรอย่างเงี้ยปะ ที่ <laughs> มันมีผ้าคลุมข้างหลังอะ่ะแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นแบบหน้าท้องมีแบบมีลายวิ่งด้วยนะทุกคนทรงผมนี่ก็ชมพูหวานแหววนะฮะข้างล่างนี่ก็แบบเป็นชุดแบบรองเท้านินจาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะฮะมาในธีมนินจาเลยนะทุกคนอันนี้ก็เป็นของผู้หญิงนะครับเรามาดูทางด้านของผู้ชายกันบ้างนะทุกคนของผู้ชายก็จะโชว์แบบกล้ามหน้าท้องนะทุกคนลายแบบมีแสงวิ่งนะครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นผ้าคลุมลายนินจาหัวก็จะเป็นแบบเหมือนนารูโตะเลยอะนะแบบเท่นะทุกคนมีหน้ากากด้วยนะครับเฮ้ยผมอยากได้ส่วนหน้าอ่ะผมว่าส่วนหน้าเขาน่าจะแยกได้นะทุกคนนะครับรองเท้าก็เป็นรองเท้าบูทนะโอ้โห สวยสวยผมบอกเลยว่าห้ามพลาดเลยนะครับชุดนี้ถือว่าหล่อเอาเรื่องเลยนะครับแล้วก็อันต่อไปนะทุกคนจะเป็น skin ทางด้านอ่าปืนลูกโม่นะ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด นะครับจะเป็น skin คล้ายๆกับไอ้ปืน เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะครับแต่ว่าเป็นระดับอ่าระดับฟ้านะทุกคนนะครับระดับ rare เฉยๆนะครับทุกคนรูปร่างหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับมีสีฟ้าๆออกลายก้อนเมฆอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็อันต่อไปนะทุกคนโอ้โหโคตรเท่นะครับเป็นคาตานะ Indigo Burn นะทุกคนนะฮะเห็นปะเป็นแสงฟ้าๆเลยนะทุกคนเดี๋ยวเร็วๆนี้มันจะเข้ามานะทุกคนนะโอ้โหห้ามพลาดเลยอันนี้เท่จริงคือแม่งเหมือนแบบเปลวไฟสีฟ้าเลยนะทุกคนผมว่ามันน่าจะมาพร้อมกับปืน sniper นะนะครับผมว่าน่าจะประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะถึงในเกมให้ทุกคนเห็นแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะทุกคนนะแล้วก็อันต่อไปนะทุกคนเป็นทางด้าน ice wall นะครับ ice wall สีม่วงนะทุกคนข้างหน้าก็จะเป็นเหมือนประตูนะครับประตูโครงกระดูกอะไรสักอย่างนะทุกคนมันมันเป็นเหมือนมือปะนะครับเป็นเหมือนหน้าแล้วก็เป็นเหมือนมือจับนะครับทุกคนแล้วก็ตรงนี้เป็นปากนะครับข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนนะอันนี้ก็เป็น ice wall ที่เราถือนะครับทุกคนนี่ครับทุกคนนะฮะผมใส่ให้ทุกคนดูเลยนะครับโคตรเท่โอเคครับทุกคนนะฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มสร้าง
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
map กันเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวนะครับ นี่ครับทุกคนนะครับก็
จะสร้างอะไรครับ คุณจะสร้างอะไร
เอ่อผมจะสร้าง map ครับผมจะใช้สมองทุกส่วนที่ผมมีนะครับสร้าง map ให้คุณดูนะฮะอ่าก็อันดับแรกเลยนะครับเราต้องรู้จุดนะครับทุกคนรู้จุดว่าเราจะทำประมาณไหนนะครับตัวนี้จะเป็นจุดสตาร์ทนะทุกคนคือผมจะทำเป็นแนวเขาวงกตนะครับที่จะทำ มีเรื่องมีเรื่องนี่ครับทุกคนอันดับแรกเลยนะครับคือเราต้องสร้างประตูนะฮะทุกคนนะก็ถ้าไม่มีประตูมันก็ไม่มีทางเข้านะครับ โอเคตรงมาวะเนี่ยทุกคน เอาไอ้เหี้ยวางไม่ได้อ่านี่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 ครับทุกคนอันนี้คือประตูนะครับประตูของทั้งอ่าของทางเข้านะทุกคนก็จะทำไว้ฝั่งละอันนะครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยนะครับทุกคนผมไปได้ survey มานิดนึงละคือมันไม่มีกำแพงแบบสูงๆแบบเท่าที่แบบเราจะมองได้อะมันมีอยู่อันเดียวเว้ยก็คือตู้คอนเทนเนอร์นะ <laughs> ไอ้ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยคือเนี่ย อ่ะผมจะวางแบบนี้นะอ่ะสมมติผมวางลงไปใช่ปะเนี่ยผมวางลงไปอย่างนี้นะครับทุกคน อ่ะเริ่มจากตรงนี้แล้วกันผมวางลงไปใช่ปะถ้าสมมติผมลงไปเดินนะเห็นปะก็คือมันจะประมาณนี้นะครับคือมันมันมันสามารถมองอย่างนี้ได้เว้ยคือเราก็ต้องแก้นะครับทุกคนโดยที่อ่าเรานะครับต้องทำอีกชั้นหนึ่งนะทุกคนนี่ครับทุกคน อ่าเห็นปะคือตอนแรกมันมันวางไม่ได้เว้ยตอนอยู่ข้างล่างอ่ะนี่ครับเริ่มเละแล้วเออดีทุกคนเห็นปะแหมเฟี้ยวเฟี้ยวคือตอนแรกนะทุกคนคือเราก็ต้องเริ่มเริ่มจากอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมจะทำเป็นกรอบก่อนนะทุกคนเมื่อกี้ผู้เชี่ยวชาญเขาบอกผมมานะครับเราทำเป็นกรอบก่อนนะทุกคนก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยเราจะตีนี้นี้ไปเลยนะครับทุกคนนะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมขอตีตรงนี้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่มันเสร็จเลยนะทุกคน
Two thousand years later.
โอเคครับทุกคนนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำกรอบของมันออกมาประมาณนี้นะทุกคนนะฮะก็คือตอนนี้ผมมีปัญหาอย่างหนึ่งนะทุกคนซึ่งตอนแรกอ่ะผมจะใช้ไอตัวนี้นะทุกคนนะครับเนี่ยไอตัวแบบเนี้ยแต่ว่ามันมันมีปัญหาตรงนี้ทุกคนคือเราไม่สามารถต่อให้มันแบบชิดกันได้ทุกคนเห็นปะเนี่ยคือเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือมันวางไม่ได้เว้ยคือมันต้องวางเป็นสีเขียวแบบเนี้ยเห็นไหมเอาสีเขียวออกมานะครับแล้วกลายเป็นว่ามันเดินลอดได้นะทุกคนนะครับมันเดินลอดได้นะครับผมก็เลยต้องใช้เป็นในตัวนี้แทนนะทุกคน เนี่ยไอตัวแบบเนี้ยนะครับแบบประกบกันฝั่งหนึ่งแล้วก็ติดกันฝั่งหนึ่งนะครับเนี่ยมันไปไม่ได้ทุกคนเห็นปะเออผมต้องทำแบบนี้เอาเว้ยไม่งั้นนี่สร้างไม่ได้นะทุกคน มันก็เลยออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมแบบสร้างเสร็จสักส่วนหนึ่งแล้วกันเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใช้เวลานานมากๆเลยนะครับเดี๋ยวขอแบบตั้งใจทำต่อนิดนึงนะฮะ
One eternity later.
โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็สร้างเสร็จแล้วนะทุกคนนะครับ คือเวลาที่ผมจับตอนที่ผมทำอันนี้นะ คือผมใช้เวลาไปทั้งสิ้นประมาณหนึ่งชั่วโมงนะทุกคน คือแบบนานอะปวดหัวคือไอ้กล่องที่ผมใช้อะทุกคน คือตอนแรกผมใช้กล่องฟ้าใช่ไหม แต่ว่ากล่องฟ้ามีปัญหาเว้ย คือผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้กล่องนี้นะทุกคนนะครับ ซึ่งไอ้กล่องเนี้ยมันเดินทะลุได้นะทุกคนเห็นปะซึ่งผมก็แบบว่าปิดช่องโหว่หมดแล้วนะครับ แล้วก็ไอ้ map custom เนี่ยที่เราสร้างเนี่ยคือมันมีจำกัดนะทุกคน ซึ่งมันจำกัดอยู่ประมาณ หนึ่งพัน นะครับนะ คือซ้ายบนอะตอนนี้ผมสร้างไป เก้าร้อยเจ็ดสิบห้าทับหนึ่งพัน นะครับ คือสร้างได้แค่อีกนิดเดียวนะฮะ คราวนี้ไอ้ตรงกลางนะทุกคนผมก็เลยเอ่อใช้เป็นตัวกำแพงนี้นะครับ เพื่อที่ผมจะประหยัดเนื้อที่นะครับ ให้เขาเล่นแบบเฉพาะตรงขอบๆอะไรเงี้ยทุกคนนะครับ ก็เท่าที่ผมเช็คนะ คือไม่มีทางที่จะออกจากตรงเขาวงกตได้นะทุกคนนะครับ ถึงแม้ว่าจะทะลุเข้าปล่องไปนะครับ ก็จะเจอกับทางตันนะครับ ทุกคน ตรงกลางนี้ก็ไม่สามารถไปได้นะครับ แล้วก็บางที่เนี่ยผมก็ได้อัดกำแพงไว้นะครับ สมมติว่าเข้ามาตรงนี้อาจจะออกไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ นี่เห็นปะตรงนี้ผมก็ปิดไว้นะทุกคน ซึ่งมันสร้างได้ประมาณนี้นะทุกคนนะฮะ ซึ่งแบบตอนแรกผมกะจะเอาเต็มแมปเลย แต่ว่ามันทำไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจำกัดแบบมันมันจำกัด หนึ่งพัน เองนะทุกคน ซึ่งมันน้อยมากๆนะครับ แล้วก็ใครแบบจะเหลี่ยมเงี้ยแบบเกิดมาจะวิ่งอ้อมอย่างเงี้ยนะครับ ก็อ้อมไปนะ อ้อมไปเหอะนะครับ ทุกคนไม่มีทางเข้านะครับ นี่มาถึงตรงนี้เลยนะครับ ทุกคนเผลอๆจะเจอวงบีบตายด้วยนะครับ คือแบบไม่คุ้มนะทุกคนนะ ก็มีทางเดียวคือต้องเข้ามาในวงกตแล้วก็เดินตามหาคนนะครับ ทุกคน ผมไม่สามารถที่จะทำแบบไอตัวปิดปล่องหมดทุกอันได้นะทุกคน เพราะว่ามัน มันปิดไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าไอตัวนี้มันสร้างไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดมันสร้างได้ผมน่าจะทำแบบกำแพงปิดทุกอันเลยนะทุกคน ก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ map นี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะ save map กันเลยนะครับทุกคน ก็ผมจะ save ตรงนี้นะครับ เนี่ย อันนี้คือบันทึกลงโทรศัพท์เรียบร้อยนะฮะ คราวนี้ผมจะอัพโหลดนะทุกคน จะอัพโหลดนะครับ ทุกคนดู map ดิ อันนี้แบบงงจริง ผมบอกเลย ถ้าลงมาเล่นอะงงจริงครับทุกคน คือเมื่อกี้ดูข้างบนแบบพอได้นะ แต่พอลงมาเล่นแล้วแบบ โอ้โห มันงงจริงนะครับ เอาอีเหี้ยตัน เป็น map สี่ วี สี่ ที่แบบยิ่งเล่นยิ่งงงนะครับ คือมันมีพื้นที่เหลี่ยมเยอะมากๆเลยนะทุกคน แอบยิงได้แบบมันมากๆอ่ะ ดูดิ ตัวนี้ก็ไปไม่ได้นะครับ ว่าผมปิดไว้นะฮะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันทุกคน เดี๋ยวเราจะ save ลง map เลยนะครับ โอเค อัพโหลดแผนที่ เกาะในฝันนะครับ ของจานทีม เย็ดเก้ map จะ overload นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะเขียนว่าอ่า สี่ วี สี่ ฉบับ เขาวงกตนะครับทุกคน หาให้ตาย ก็ไม่เจอเออ อ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับให้คนแบบว่าอยากเล่นอะไรเงี้ยอ่ะอัปโหลดนะครับยืนยัน อ่ะยืนยันครับโอเคทุกคนตอนนี้ผมแชร์แผนที่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากแชร์มากกว่านี้หรือว่าอยากสร้างมากกว่านี้นะครับเราก็ต้องมาตรงนี้นะทุกคนนะครับมาปลดตรงนี้นะครับทุกคนอันนี้ก็คือแผนที่ที่ติดตามนะครับโอเคเดี๋ยวมันจะมี Battlefield ไอ ดี อยู่นะทุกคนนะครับซึ่งอันเนี้ยผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะครับใครที่แบบอยากเข้ามาเล่นแมปของผมนะทุกคนก็เข้ามาได้นะทุกคนนะครับเข้ามาลองว่าแมปมันเป็นยังไงมีบั๊กหรือเปล่านะครับก็แจ้งได้ในคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวผมจะมาแก้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะครับไอตัว Battlefield ไอ ดี นะทุกคน อ่ะเดี๋ยวผมลองเอาไอตัวนี้ไปหาดีว่ามันหายังไงนะครับก็อันดับแรกเลยเราต้องออกจากตรงนี้ก่อนนะทุกคน โหแบบแหลกเลยนะทุกคน ตัวทำงานของฉันอันนี้ก็จะเป็นแมปของผมนะทุกคนนะฮะเห็นปะ สามารถแก้ไขแผนที่ได้อ่าโอเคทุกคนนะครับก็ถ้าเกิดใครจะหาแมปนะทุกคนนะครับมาที่โต๊ะทำงานของฉันนะครับแล้วก็ติดตามแผนที่นะทุกคนนะครับนี่เลยเอาโทเค็นมาใส่นะทุกคนนะนี่อันนี้ผมใส่โทเค็นแมปผมไปนะครับแล้วก็ค้นหานี่เลยก็จะมาเป็นแมปจารทีมนะทุกคนแล้วก็สามารถสร้างห้องเข้าเล่นได้เลยนะทุกคนโอเคทุกคนนะครับวันนี้ผมก็มาสร้างแมปให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาเพื่อนๆมาเล่นในแมปนี้นะทุกคนนะครับใครอยากให้ผมพาเพื่อนมาเล่นเนี่ยกดไลค์คลิปนี้เยอะแล้วก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาหา challenge แบบเล่นในแมปนี้กันนะครับผมบอกเลยว่าสนุกแน่นอนโอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย